สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ไร่ทิวเขาสายลมแสงตะวันนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมการปลูกองุ่นนะครับ วันนี้จากการที่ลงชำถุงประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ วันนี้เราทำการลงดินนะครับ เนื่องจากยอดได้ทำการเจริญเติบโตแล้วนะครับ เราจะลงดินแล้วก็ทำการปักไม้เพื่อ ให้ยอดองุ่นนะครับ เลื้อยขึ้นด้านบนแล้วหลังจากนั้นเราจะ ทำค้างต่อไปนะครับ วันนี้มาแนะนำต้นองุ่นครับ ตอนนี้ มีอยู่ประมาณ 10 ต้นนะครับ เพื่อการเป็นการทดลองดินนะครับ หลังจากนั้นเราจะ ค่อยๆขยายไปนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม ต้นแรกนะครับ ยังตายังแตกไม่ดีนะครับบิวตี้นะครับ ต้นที่2นะสกาลอตต้านะครับ ต้นที่3สกาลอตต้านะครับ ไปดูกันเรื่อยๆนะครับ ชมบรรยากาศไปด้วย เนื่องจากเมื่อคืนนะครับฝนตก ดินก็เลยชุ่มชื้นนิดหน่อยนะครับ แถวล่างนะครับต้นที่1นะครับ นี่ครับ เพื่อนๆดูนะครับอันนี้แตกตากำลัง จะเลื้อยนะครับ เหมือนตานะครับตอนยอดจะมีเหมือนจะมี พวง ดอกนะครับ ไปดูต่อไป ต้นที่2แถวล่างนะครับ ทั้ง3ต้นนี้เป็นบิวตี้หมดนะครับ ครับต้นที่3แถวล่างครับเลื้อยดีครับผม มาดู ไฮไลท์ต้นนะครับ อันนี้ใส่มัดนะครับ อันนี้สวยเลย ดูกันต่อนะครับ ชมบรรยากาศไปด้วยนะครับผม นี่นะครับ ต้นที่4นะครับแถวบนอันนี้สวิสซัฟไฟร์นะครับ กำลังสวย ไป ต้นที่5นะครับ อันนี้นิ้วมือแม่มดนะครับ สวยงามครับผม ต้นสุดท้ายนะครับ นิ้วมือแม่มดอีกต้นหนึ่งนะครับ ครับดูบรรยากาศรอบๆนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ด้านหลังเขาหมอนนะครับ สัตหีบ อนาคตค่อยทำเรื่อยๆนะครับ อยากจะทำเป็นลานกางเต็นท์ที่พักนะครับ ไว้ต้อนรับเพื่อนๆเวลา มาเที่ยวสัตหีบนะครับ แวะมาได้นะครับ ด้านหน้าเป็นถนน แยกจากสุขุมวิทมานะครับ ขวามือของเราจะเลี้ยวขวาไป ทางสนามกีฬากม.5 นะครับ ช่วงนี้ อากาศก็เริ่มเย็นนะครับ ด้านหน้าก็เป็นบ่อน้ำนะครับ ตั้งใจจะขุด ไว้เติมน้ำกับ วางผ้า PE นะครับ แต่ว่า ไปเจอตาน้ำจากชั้นหินซะก่อนนะครับ ก็เลย ค่อยๆขุดไปเรื่อยๆนะครับ ขุดไปจนกว่า จะได้ชั้นน้ำที่พอใจแล้วก็ ค่อยทำ ตลิ่งนะครับ ด้านนี้ก็เป็น กล้วยหอมนะครับกับกล้วยน้ำว้า ก็เริ่มให้ผลผลิตแล้วนะครับ หนึ่งเครือนะครับผม เห็นไหมฮะบรรยากาศดีนะครับเพื่อนๆ ช่วงเช้านะครับ ช่วงนี้จะมี ไก่ป่านะครับ ขันเสียงนกร้องตลอดครับ แต่นี้เป็นช่วงเย็นแล้วนะครับ ก็จะ ผู้คนเลิกจากการ กลับมา ที่ทำงานนะครับ ก็เลย นกก็จะอยู่ในที่ที่ปลอดภัยของตัวมันเองนะ สำหรับวันนี้ก็ ฝากบรรยากาศดีๆให้เพื่อนๆไว้ชมนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวจะ มาอัปเดตองุ่นแล้วก็ ความคืบหน้าของ สิ่งต่างๆนะครับ ให้เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆนะครับ ว่าจะเกิดได้ไหมนะครับสำหรับที่พักแห่งนี้นะครับ หรืออาจจะขายก่อนก็ได้ถ้าเกิดเขาไม่ให้ราคาดีนะครับ เนื่องจากที่ดินตอนนี้ค่อนข้างจะมีราคา หวังว่าจะไม่ขายนะครับ โอเค หลังจากนี้ก็มีความสุขกับการ ได้กินข้าวตอนเย็นนะครับกับครอบครัว สำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม